วิกฤตปลาหมอคางดำนะระบาดเกินบึงมักกะสันเพราะเมื่อวานนี้เป็นข่าวนะเพราะว่าปลาเขาบอกว่าปลามันช็อกน้ำ
อืม อืม
ทำไมมันถึงช็อกน้ำอ่ะ
ตายเหรอคะเต็มเลยเหรอ
มันช็อกใช่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับเพราะว่าข่าวปลาหมอคางดำเนี่ยหรือ
เหรอ
alien species เนี่ย
อืม
สปีชีส์
อืมสปีชีส์
นะครับที่แพร่ระบาดในหลายจังหวัดล่าสุดเมื่อวานนี้กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์อีกครั้งหลังจากที่มีคนเผยแพร่ภาพปลาหมอคางดำเนี่ยบุกตามแหล่งน้ำในกรุงเทพเพิ่มอีกนะฮะ
อืม อืม
เรื่องนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวสามนะได้โพสต์ภาพชาวบ้านกำลังบุกจับปลาหมอคางดำกันอย่างคึกคักพร้อมข้อความว่า ชาวบ้านแถวบึงมักกะสันนะบุกปราบเอเลี่ยนปลาหมอคางดำไปทำเมนูอาหารเย็นนะครับแต่เขาบอกว่าปลาหมอคางดำเนี่ยเอาไปทอดนะทอดกับกรอบเกรียมๆนะก็คือปลาเหมือนเหมือนอะรสชาติมันเหมือนปลานิลนี่เองนะฮะใช่เขาบอกอย่างนั้น
อืม อืม อ๋อเหรอ เขาบอกว่ามาผิดจังหวะแล้วมาผิดมาผิดจังหวัดแล้วก็คือเรียบร้อยคนเขาไปขนเต็มเลยเออ
ตก มาผิดประเทศเขาบอกมาผิดประเทศนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกเอาปลากระพงขาวไปสู้นี่แล้ว
มาผิดประเทศเลยเหรอ คือสรุปมันว่ามันกินได้จริงๆใช่ไหม
กินได้แต่ปลาพวกนี้มันจะกินสัตว์ด้วยกันไงกุ้งหอยปูปลามันกินหมดมันก็ทำให้เป็นเป็นแบบปลาที่แบบทำลายระบบนิเวศของบ้านเราอะนะฮะแล้วตอนนี้เขาก็เอาปลาปลากระพงปลากระพงก็กินได้กินหมดเหมือนกันเหรอ
อ๋อ อืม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  อืม
เขาบอกเอาปลา
หมายถึงว่ามันกินปลากระพงด้วยเหรอ
มันกินหมด เอ
อ๋อเอาปลากระพงไปกินปลาหมอคางดำนี่อีกที
อ ใช่เพราะว่าเอามีเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับชาวบ้านแล้วก็ตกเย็นบรรยากาศเริ่มคึกคัก
อืมอืม ค่ะ
มึงมาผิดที่แล้วล่ะคือเขาบอกมึงมาผิดที่แล้วมา
ขนไปกินกันเต็มเลยไหม่
ใช นะแล้วตอนนี้เศรษฐกิจยิ่งไม่ดีคนก็เลยเนี่ยกินปลาหมอแทนปลาหมอคางดำนะก่อนหน้านี้ผู้ว่าชัชชาติเคยพูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำนะในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าตอนนี้แพร่กระจายแล้วในเขตอย่างบางขุนเทียนอย่างทุ่งคูแล้วก็บางบอนนะฮะ
อ๋อ อืม ค่ะ อืม
อย่างชาวบ้านคนหนึ่งที่มาที่มาบึงมักกะสันเนี่ยเล่าว่าตนเคยมาตกปลาและจับปลาบ่อยๆเริ่มเห็นปลาหมอคางดำเนี่ยอยู่ในบึงเพราะปลาหมอคางดำมันอยู่กันเป็นกลุ่มๆ
อืม อืม ค่ะ
นะเป็นทางยาวเลยเพราะว่ามันเผยเขาเรียกมันมันเผยอะไรนะสืบพันธุ์
อืมแพร่พันธุ์
แพร่พันธุ์เร็วมากนะครับซึ่งช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็แปลกใจเหมือนเช่นกันว่าปลาชนิดนี้มาได้ยังไงซึ่งตนก็อันนี้อันนี้คนตกปลาเขาบอกนะไม่รู้มาก่อนว่าเป็น
อืม
alien species species
กับอืม
ชี่หรือซี่นะชี่นะแต่รู้ว่ากินได้
ชี่ อืม
ไม่ใช่เราใส่ตามไม่ดีไปแล้ว <laughs> ด้านผอ.เขตราชวีหลังทราบข่าวก็ลงพื้นที่
อ่า
และให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเขตราชวีบึงมักกะสันก็เป็นจุดแรกที่พบปลาหมอ คางดำนะเพราะเป็นบึงแหล่งน้ำขนาดใหญ่สำหรับการกักเก็บน้ำแล้วก็เป็นแหล่งที่ผู้คนชอบมาตกปลากันนะครับความจริงก็ก็ก็ห้ามตลอดเพราะห่วงเรื่องอันตรายมันจะอยู่แถวใต้ทางด่วนนะที่เราจะลัดไปออกไอ้
อืม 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 อ๋อ
รัชดาตรง
อืม
นั่นแหละแต่
แล้วหลายคนหลายคนเขาก็เลยแบบแจกสูตรเลยเขาเลยทำไงเอาเอาหัวออกเอาไส้ออก
อืม ใช่ อืมแล้วก็ทอดเลยใช่นะครับแต่กรณีเขาบอกว่ามันเป็นวิกฤตเพราะจากนี้ต้องหาแนวทางกับหน่วยงานอื่นๆทั้งกรมประมงแล้วก็กทมแล้วก็สำนักเขต
เอาไปทอดใช่ไหมเออเขาก็แจกสูตร อืม
สำนักการรับน้ำแล้วก็การรถไฟนะครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ว่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรเพราะส่วน
อืมอืม
บึงมักกะสันเนี่ยจะมีคูคลองใกล้เคียงอย่างเช่นคลองสามเสน
ค่ะ
ระบายน้ำลงบึงมักกะสันแล้วก็ส่งต่อระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแต่ปลาพวกนี้มันสืบพันธุ์เร็วเธอเคยเห็นไข่ไหมไข่
อืม อืม โอ้มันเยอะมากเลย
ไข่ปลาเล็กๆๆๆๆอ่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนไข่อึ่งอ่ะไข่อึ่งไข่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยปลามันจะเป็นเล็กๆๆๆทอดทีแบบเป็น
เหรอ แต่ก็งงว่าทำไมมันขึ้นมาได้ถึงขนาดนั้นเนอะคราวนี้นอกจากว่าประชาชนเขาจะแจกสูตรกันเองแล้วนะเขาบอกว่าผู้ว่าชัชชาติเอาไปลุยกินเมนูนี้เหมือนกันเออล่าสุดผู้ว่าบอกมีแคปชั่นบอกว่าเมนูปลาหมอคางดำเนี่ยก็คือเอามาทำเป็นแบบหมอปลาหมอทอดกระเทียม
อืมนะครับ อืม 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 ล้างให้สะอาด อืม
แล้วก็มีราดพริกเออเขาบอกว่ารสชาติดีเออแปลกนะ
อืม อืม นะ
อืม
คือมาที่ไหนไม่มาเมืองประเทศไทยนี่มึงเสร็จแน่
เออแล้วเขาบอกว่าจากนี้เขาจะไปลงพื้นที่บึงมักกะสันต่อนะคือเอาคือสามารถไปจับมากินเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้แต่เดี๋ยวจะลงไปดูว่าไอ้มันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
อืม ต้องทอดให้สุกๆนะเขาบอกว่าให้ตั้งไฟอ่อนๆด้วยนะใช้เวลาสิบนาทีได้ปลาหมอคางดำทอดกระเทียมพริกไทย
อืม เออ
มีสีสันน่ากินไม่แตกต่างจากปลาทอดชนิดอื่นๆอื
มันก็เหมือนปลานิลนะหนูก็แยกไม่ออกหรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงอะเนาะ
ม แล้วมันอันตรายแค่มันมาทำลายระบบนิเวศแค่นั้นเหรอ
ใช่แต่เขาบอกว่ามันกินได้ไม่มีเขาบอกไม่มีพิษ
ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ ไม่ใช่เหมือนปลาปักกระเป้านะ
แต่มันก็ต้องล้างดีๆไงเพราะว่ามันอยู่ในบึงในคลองอ่ะใช่ไหม่เออ
อืม ใช แล้วทำไมเขาเรียกปลาหมอคางดำอ๋อคางมันดำ
นั่นน่ะสิ เออซึ่งเขาบอกว่า
อืม
เขาเขาบอกนี่ ซี พี เอฟ ยันนะคะทำลายปลาหมอคางดำเรียบตั้งแต่ปี ห้าสี่ แล้วซึ่งเขาบอกว่าขณะที่วันนี้ศูนย์วิจัยและปรับปรุงพันธุ์ปลาภายใต้ ซี พี เอฟ ออกมาชี้แจงอีกรอบว่าทางบริษัทเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะมีการทบทวนย้อนหลังสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่การนำเข้าในเดือนธันวาคมปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงวันทำลายในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเขามั่นใจว่าเขาดำเนินการอย่างถูกต้องและรอบคอบทุกขั้นตอนแล้วและพร้อมจะสนับสนุนภาครัฐนะฮะในการแก้ปัญหาแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในปัจจุบันด้วยเพราะมันทำลายระบบนิเวศ
อืม อืมแล้วเขาบอกปลาหมอ ปลาหมอคางแดงดำเนี่ยมันออกไข่ครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
เยอะมากเออ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง